พอมันมีเทคโนโลยี ตอนนี้คือเราออกไปข้างนอกออฟฟิศเราก็ทำงานได้ จะมีแค่มีคอมมีอีเมล เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ เราถูกว่างานมันตามเราไปทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จบตรงนั้นเนาะ
ครับ
มนุษย์ไม่ได้สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ เจ็ด นะคะ
อืมอืม
และจริง ๆ คือถ้าพูดตามทฤษฎีเนี่ยบางทฤษฎีบอกเฮ้ยชีวิตเราอ่ะมันมีหลายบทบาทนะ ชีวิตในฐานะคนทำงานเป็นหนึ่งบทบาทในชีวิต
อืม
มันคือต้อง balance หลายๆ role ต้องมีใช้ชีวิตในทุก
อืม
role ในชีวิตได้
อืม
สมมติบางคนครบทุกบทบาทเลยเป็นพ่อแม่
อืม
เป็นคู่ชีวิตเป็นคนทำงาน
อืม อืม
เป็นคนที่ต้องมีการพักผ่อนเนาะ
อืม
ถามว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชีวิตต่างๆ ของเราที่มีหลายบทบาทเนี่ยเราได้ใช้มันไหม เราไม่สามารถใช้ชีวิตเพียงแค่บทบาทใดบทบาทหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็จะอยู่รอดได้นักทฤษฎีบางคนบอกว่าความสุขในการใช้ชีวิตการที่จะมีความพึงพอใจเนี่ยมันคือการที่เราสามารถเราทำงาน
อืม
แต่เราก็มีบทบาทอื่นในชีวิตของเราได้
อืมอืม
ถ้าคำตอบเรื่อง work life balance บอกว่าแปลว่าไม่ต้องหรอกมี work life balance เนี่ยไร้ balance ไปเลยถึงจะได้ก้าวหน้า แล้วถามว่าแล้ว
อืม
role อื่นในชีวิตของเราล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมอืม
สุดท้ายสมมุติว่าอาเติ้ลทำงานชอบทำงานมาก
อืม
enjoy ทำงานมากลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นภรรยา เป็นแม่ของลูก
อืม
มนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่unit เดียวๆในสังคมค่ะ
อืม
เราอยู่ในสังคมแบบที่เรามีinteraction กับคนอื่นนะ
อืม
ถ้าเรามีจังหวะบางจังหวะของชีวิตที่เราต้องทุ่มเทให้งาน เราคงต้องทำแต่ก็ต้อง
ครับ อืม
balance กับบทบาทอื่น เพื่อให้เครือข่ายในสังคมของเราที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ล่มสลายแล้วสุดท้ายความทุกข์กลับมาไหม
อืม
มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในงานอย่างเดียวที่ทำให้เรามีความสุข
อืม